มากินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้ อันนี้นึ่งมัน โอ้ย แกงหน่อไม้ก็ตักหลายโพด นี่นึ่งมัน มันไข่เด้อพี่น้อง ยายถูเปียกมันแล้ว กินได้ทั้งเปียก ยายเอาฝอยถูสะอาด เวลากินกินทั้งเปียก ออกหมดแล้วทั้งขี้ดิน ฮ้อนคัก ดูด บ่เห็นเนาะ อยากกินแต่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ของบ่มีเลียดมีอย่าง มักไผมักมันเนาะ แกงหน่อไม้ก็คึดฮอดบ้าน คึดฮอดพ่อแม่พาไปหากิน แม่ลาวไปนา เอาแต่กองข้าวไปกับปลาร้าปลาแดก สมัยก่อนบ่กินดอกผงชูรส ฮอดก็ไปหาหน่อไม้ในป่า เอามาก็มาแกง ต้มมาแกง แกงกินแล้วลงไปซิดเบ็ด ซิดเบ็ดไว้ถ้าไปกินแลง ฮ้อนคักพี่น้อง คำใหญ่ก็บ่ได้ ฮ้อน แกงแล้วเดี๋ยวนี้ คุยก็บ่ได้แล้วฮ้อนเนาะ บ่มักคุยเนาะ คุยก็บ่ติด หยิบก็บ่ได้ หน่อไม้ขีหน่อไม้ไผ่ป่ากำลังสิวายอะพี่น้อง แต่หน่อไม้ไร่สิออกหลายเด้ บ่ได้กินดอกยาย สั่งรถกับข้าวอยู่ เขาว่าบ่มีมัน มีแต่ซุมต้มแล้ว ซุมหน่อไม้ปิ๊บ ต้มบ่ทันปอกเปียก หน่อไม้ไร่น่ะ เป็นหน่อไม้อัดปิ๊บ <coughs> ไผก็บ่อยากหรอก อยากซุมหน่อไม้สดๆ แกงจั่งซี้กินกับผักพายน้อย ผักพายน้อยสั่งซื้อก็บ่ได้ บ่มี ถ้าเขาลงในเฟซคือลงดีแท้ โอ้ย ฮ้อนๆ กินยาก คันบ่ฮ้อนยายกินหมดนี่ กินอิ่มแล้วก็กับข้าวกินได้ดอก กินเล่น มื้อนี้วันอาทิตย์ เขาพาเด็กน้อยไปเที่ยวห้างอะไรบุ สงสัยไปซื้อเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้า ห้าง มื้อวานก็ซักผ้าจนแล้ว ว่าจะมาเปิดอีก มิดซีรีส์วะนี่แม่ แม่งว่าหลับตายยามใด ซักผ้าแล้วจั่งตาย เครื่องซักผ้า บ่แม่นคนตาย เครื่องซักผ้า แม่นลูกไปซื้อแล้วมื้อนี้ หลานน้อยบอกว่ายายทวดทำไมไม่ใส่เห็ด ทวดไม่ชอบ แกงเห็ดก็เห็ดอ้อยต้อย แกงหน่อไม้ก็อย่าให้มันมีกลิ่นเห็ด เพราะว่ากินแกงหน่อไม้ กินเอากลิ่นหน่อไม้ บ่คือหมู่ ยายจ่ำลองก็ได้ มักไผมักมันเนาะ นอนๆ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่